<coughs> ดูสิดูสิ or sour?
Yummy. บ๊ายบาย
กด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน
ทดสอบ
เราจะมาทดสอบรสชาติของน้ำที่เรามีกันนะคะ
มีอะไรบ้าง สไลด์เข้ามา
มีน้ำ
ชา
มีชามะนาว
มะนาว
มีเป๊ปซี่ มีน้ำแร่ใกล้ๆ
มี
มีน้ำส้ม
น้ำส้มสเปรดจะมาทดสอบรสชาติว่ามันจะเป็นยังไง
โอล่า
เริ่มต้นจากอะไรก่อน
ป๊าป๊าเริ่มต้นให้หนูเลย
เริ่มต้นจากน้ำชามะนาว กินกุล
ออล่าอย่าเอามาบัง
อะไรบ้าง เป็นไง
อร่อยมาก
มันฝาดไหม
มัน
หวาน
เปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวๆหวาน
โอเคแล้วอะไร Sweet, sour or bitter? Bitter.
ขมเหรอ
ต่อไป เป็นน้ำส้ม <coughs> ดูสิดูสิกิน
แย่ไหมเปรี้ยวมาก
เปรี้ยว เปรี้ยวออกหวานเลยไหม
ใช่เปรี้ยวออกหวาน
What about you? Sour, sweet or bitter? Salty. อะไร Salty or sour?
Yummy.
Salty มันไม่ salty นะ มัน
Yummy.
Sweet อ๋อ yummy, delicious.
Yummy.
โอเค next อะไรเจ๊เหลือสองอัน โอเค
เป๊ปซี่กีวู
เป๊ปซี่ลอง
กีวูเปิดไม่ออก
จับไว้ลูก โอเคทดสอบ
ล้างดิโอ้ยอะไรอ่ะเพื่อน
อันนี้น้ำทดสอบเป๊ปซี่ก่อน
หนูกินนิดเดียวแล้วหนูไม่ชอบ
นิดเดียว
ดูด้วย
เอาล่าบ้าง เป็นไงเจ๊
ทำไมมันไม่ซ่าเลยอ่ะ
มันไม่ซ่าเพราะมันเปิดไว้นานเอาล่า
อันนี้ก็คือหวานหวานๆแต่มันไม่ซ่านะ เพราะว่ามันเปิดไว้นานแล้วมันก็เย็นด้วย
อืมเย็น
ไหนบอกว่าไม่ชอบกินเยอะจัง
เอาล่าชอบเออเป็นไง รสชาติ sweet, salty, sour, bad, right? Bad. ไม่อร่อยเลยสุดท้ายเป็นน้ำแร่
เย้เย้
น้ำแร่
เย้
เป็นไงเจ๊ขมๆไหม มีรสชาติไหม
ไม่มี
รสชาติไม่มี เป็นน้ำแร่ น้ำเปล่า น้ำดื่ม ที่ดื่มเป็นประจำ โอเค วันนี้เรามาทดสอบ
ออล่ะ
การดื่มเท่านี้ก่อน วันหน้าเราจะมาอะไร
กินของ
ให้ดูอีกทีหนึ่งบาย
บายบาย
กด